แน่นอนครับคลิปนี้เราอะไรครับ
อ่ะพี่มีถือนี่หน่อยดิ
มาเที่ยวชมวิถีชีวิตเอ่อ ดูชาวบ้านที่โพธิสัตว์ครับที่เขื่อน
อมปงเปิล
อองปะ
อมปงเปิลไปข้างหน้าอีกหน่อยนึงก็ถึงเขื่อน
แต่ว่าตรงนี้น้ำมันตื้นและคนก็
ไป เราไปเลยลุยเลยถอดรองเท้าไปเลยไปเร็วเร็วใจร้อนแล้ววัยรุ่นใจร้อนแล้ว
มาเที่ยวเลย <laughs> มองกันเลย โอ้ยคนหาปลาเต็มเนี่ยแว่งเวียงแห่หาปลาเต็มเลยเนี่ยเป็นเพราะว่าตรงนี้มันมันน้ำมันตื้นแล้วไง โอ้ย
ไปเลยไปปะ
พอเท้าเลยเอาไปไป ไปดูแต่ละที่นะผมจะพาไปดูโอ้ยตรงนี้ลึกป่าวะเนี่ย
มามาใส่มาแล้ว
มันน่าจะลึกนะ เฮ้ยดาดาเอาตรงเท้าไปเลยเหรอ
ตามไปเลย
เอาไป
เอา มาแค่นี้
เออนู่นเลยไปดูนู่นเลย ตรงนู้นดีกว่ามั้งโอ้คนนู้นไปแล้วนู่นนู่นเขากลับแล้วนะ บอกเขาโคเรามาปั๊บเขากลับกันหมดเลยอ่ะ ดาไปดูนู่นดีกว่านู่นน่ะเขาเรามาปั๊บเขากลับกันหมดแล้วนะหนีเลยอ่ะ
ไม่อยากแล้วไม่ตาม
นู่นน่ะเด็กๆตักๆเต็มเลยอ่ะ เรามาปั๊บเขากลับปุ๊บทันทีเลย
เรามาชุดชุดนั้นเราไม่ได้เล่นน้ำนะใช่ปะ
เออน้ำนี่มันก็ตื้นน่ะ
เราเราเราได้ตั้งใจมาเล่นแล้วนะ
โอ้น้ำตื้นครับแล้วดูบรรยากาศร้อนจัดเลยต้องใส่เสื้อ
ดูดารางมอยครับ
กันแดดมา ผมมาปั๊บคนทอดแห่นี่มันไม่รู้เขากลัวเราไปจับหรือเปล่า <laughs> เราบอกขอดูหน่อยเด้อ
ร้านนัดบองไตร อ่าบายน้อยหนึ่ง
โอ้โหหินเต็มเลยเว้ย หน่อยหนึ่งเนาะโอ้ปลาอันนี้ก็มีเว้ย คำว่าหน่อยหนึ่งของสไลด์ สุดๆเลย
โอ้นี่ไง
โอ้ยดาเอ้ยหอยกาบ
กาบ
หอยกาบหอยกาบดูตัวใหญ่ดิดูตัวนี้นะ
อะไร อะไร ไม่ใช่รู้หมดเลย
เนี่ย เพราะอะไรนะเขาเอาเข้าไปในหินเนาะ
นี่
อือหือ
จะเอ
จะเอนะ
สะอาด
อืม ตัวใหญ่ดิ ครับ
ชัดไหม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 ดูดูดู ชัดชัดเลย
อืม
แล้วนี่แหละที่เขาเอาไปตากแดดนะครับ
ได้ตัวใหญ่ไปทำอะไรกิน
ตัวใหญ่ไม่เธอไอ้บองสเลย
យកទៅចង់ឆាក្តៅអីទៅ
ก็เอาไปผัดเอาไปต้มกินน้ำจิ้มก็ว่าไป
อืมโอเค
จะเอ
อย่างนี้อย่างนี้เลย
อ่า
<laughs> ฮะ จ้า
ตายแล้วเนี่ย
อ่าโอ้ยคนเยอะนี่เอง
เนี่ยเก่งอ่ะโอ้เมื่อก่อนทำอะไรกินนี่
เออหาหอยอาชีพหาหอย
ดอกไปหาแถวแถวกรุงเทพ
หาตีนได้ ไม่ได้หาหอยหรอก
บางแสงนู่นครับไปงมที่บางแสงเมื่อก่อนนะ บางแสง
โอ้ยคนคนวันแห่ไปไหนมาได้ดาถามดิบอกเขานี่มันนี่พี่ไปไหนหมดนะ เมื่อกี้เขาตั้งตามตรงนู้นนะมัน
นู่นเดิน
นู้นเขามีนู่นนู่นดีกว่านู่นดีกว่านู่นดีกว่าคนนู้นดีกว่า
ตามตามลงได้ไหม
ตัวนี้ลึกป่ะถามถามดิ
ตามแต่เวจม อ๋อมันเลี้ยตา
លេ
เลี้ย
โอ้เนี่ยเขาดักปลาเว้ย นะแล้วตรงนี้ลึกป่ะเนี่ยเดินว่ายต้องว่ายน้ำไปไหม
เราวัดจะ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 
ខ្ញុំមិនដែលទៅនឹង ផង
จะนี่นี่
ลึกใช่ป่ะ
ออมเนี่ย
นี่นี่ตรงนี้ก็ได้เดินนี่ก็ได้
តាមនេះហូបត
ได้กินเคียนเวียง
ไปไปไปเดินเดินเดิน
ตัดดอก มาดอกไว้
นี่สาวๆเลยนะ
នៅណាមក
เนี่ยเห็นหน้าสาวๆแล้วมันก็งมตลอดเลย
เนี่ยได้
ให้ดิให้น้องดิโห สดเลย <laughs> ได้เยอะป่ะ ดาถามน้องได้เยอะป่ะ โอ้นี่เขางามใส่ขวดขอดู
อ๋อเวียนโทรมาตามตึก
ขวดได้ไหมครับ
โอ้มาทำตึกอ่ะ
ดายืมดูขวดในของน้องดิว่า
ซัมเมอร์ที่ยัง
เนี่ยโทรมาตามตึกได้
นี่
โอ้โหเขางมใส่ขวดเว้ย
กันหายไม่หล่น
อ๋อเวียนโทรมาตามตึก
มันจะกิ้งมาตามน้ำตามอะไรมาเรื่อยๆ
นี่เจิงเจิงดานี่เนี่ยจูบเลยเนี่ย
โอ้มันเยอะนะดูพี่หมีเดินจับด้วย
เดี๋ยววันหลัง เดี๋ยววันหลังเรามาเราเอาพริกเกลือมาด้วยนะ
เออ
เอาพริกเกลือมาหมักแล้ว ตากแดดเลย
มันมันมันอยู่ในทรายหรืออยู่ไหนดาเราเอามือหยิบไปกำพี่หมีมันอยู่ไหนนะ
มันมาตามน้ำไงน้ำไหลเห็นไหม
หรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ต้องเดินไปไหนแล้วเนี่ย
ไหลมาตามน้ำอ่ะ
เออ
เยอะ
เนี่ยเต็มเคียร์ขึ้นแล้วเนี่ย
เยอะว่ะ แล้วน้องเขาไม่ได้เก็บตัวใหญ่หรอเขาเอาตัวเล็กหรือไง
เลย
ยังว่าเขานั่งอยู่กับที่อ่ะ
อ๋อ
นั่งอยู่ที่เลยไม่ต้องไปไหน
อ๋อมันไล่มาเองเลยอ่าผมมั่งผมมั่ง
ไล่มาเลย ลองโชว์ลองโชว์ลองโชว์
อ่าผมลองมั่งผมลองนะดูนะนี่ไม่มีนะนี่ไม่มีนะ
เนี่ยทำอ่ะ อ่ะ จริงอ่ะ
อ่า
เล่นมายากลหรือเปล่า
อ่ายังไม่เจอสักตัวเลย <laughs> ปาดไปใกล้ๆน้องหน่อยนะ ปาดโอ้โหมันเยอะมาก
น่ะเห็นไหม
แล้วนี่ตัวใหญ่เขาไม่เอาอ่ะถามนี่น้องตัวใหญ่เอาไหม
จะเดี๋ยวทำเลยจะ
អត់ទេ
อย่าตะตุย
យកតែទុយទុយញ៉ាត់អត់ចូល
คืออะไร
เออใส่ไม่เข้าอันไหนไหนไม่ได้
อ่ะแล้วไปแล้วไปไหนอ่ะแล้วแล้วไงอ๋อนู่นเหรอ
นู่นเอาไปนู่นนู่นอัดอัดจะตรง มา
อยู่ใกล้น้องนะก็เลย
อ่าวันนี้ครับมาจะมาช่วยแล้วเดี๋ยวคืนนี้จะขอข้าวกินแล้วกันทำทำกับข้าวกิน
โอ้ย
แต่ถ้าไปตรงไหนก็ไม่อดข้าวกินหรอกครับ
รู้รู้
รู้ไหม รู้ไหม
อ๋ออยู่ตรงนี้ก็มีหอยเต็มเลย
บาทเนี่ยมันบอง มันเลยเนี่ยจะนำบองบอล
មានមនុស្សទេខាន
ดอลพ้องอัดเดินแต่ดอลพ้องนี่
นี่นี่
មានមនុស្សទេ
ผมมือจับตรงนี้ดูนะ
เนี่ยเจออีกแล้วเนี่ยเยอะ
โอ้เยอะมากว่ะ
បើ
ខែ
ខែ បុណ្យ មិន
ពេល ចូលឆ្នាំ ឬក៏
បើមិនមនុស្ស ច្រើន
នេះ ជើងដើរដើរចឹងប៉ះនេះវាហូរមកតាមទឹក
เยอะเลยเนี่ยได้ได้เอา ใครยังไม่เคยเห็นดาด้างมหอยครับดูนี่แหละ การงมหอยนะครับ
នេះ ជើងរាវចឹងប៉ះនេះ
อืม
เลยยังดาด้างมหอยทำหน้าไม่สดใสเลยนะ
งมทุกวันแหละพี่รู้ไอ้ดาด้า
มาบ้านกันไปงมที่อะไรตุเลสาบ
น้องเขาหัวเราะ น้องเขาเขินน้องเขาเขิน
ตุเลสาบ
ក្រុមប៉ុណ្ណេះស្ង
ตอนนี้
កន្លះក្រុងស្ង មួយចាន នេះមែន
ดา ถามน้องนี่มาดามางมทุกวันเลยใช่ป่ะ
แต่มาเราได้ไงจ๊ะ
អត់ ផង
ฮะ
ไม่หรอก
แล้วบ้านอยู่ที่ไหนครับ
เตี้ยเตี้ยนะ
ឯណាបណេ មកទៅ
ไปดิ
ขนาดเตี้ย
บ้าน
สุดเตี้ยนั่นนะ
តែណូ
เตี้ยบ้านอยู่นู่นครับ
อ๋อเหรอ
ไปเจอเคลานึงมั้ย
អត់ទេទៅក្នុងទៀត
โอ้ไป
ចង់គិត រៀងអង្គុយតែមកកន្លែង
เราได้
อ๋อนี่ฮะสาวๆมางมหอย
វាហូរតាមទឹក មក ចែ ស្ងល់ វាទៅណាទៅរៀងក្រុម វាហូរតាមទឹកមក
นี่เจอแล้วนี่ นั่งอยู่กับที่ไม่ต้องไปไหนเลยอะ
ไม่ดา ด้วยดามานั่งงมหอยเป็นเป็นปี๊บเลยมึงนี่อาชีพงมหอยจริงนะ
อ่ะนั่งนั่งเข้ามาโชว์บ้างอ่ะนั่งเออเหมือนชีวิตชาวบ้านเออ
เออให้กลมกลืนหน่อยนั่นแหละเออดีเอาไปนั่งไป เอาไป <laughs> นะ น้องถอนหมวกนี่พี่อยากพี่อยากเห็นหน้าสาวโพธิสัตว์
เมื่อจะสอบดอกมัวติดไหมเบอร์มกมมโปสัต นี
នេះ ចាំដាក់ដោះវួ
่
อ๋อ
តាខ្ញុំ មិនចាំដោះក៏បាន
นี่ นี่ครับโอ้นั่งแป๊บเดียวได้ถึงเยอะเลยเนี่ย
ไอ้ดูอาชีพงมหอยจริงเลยนะดาด้าทัวร์
ที่นี่เด็ด เยดานะครับงมได้ไหมโอ้เยอะ
เออใส่เข่าดิโอ้โหแป๊บเดียวเยอะจริง
ดาดาทัวร์จะเลิกทำทัวร์มางมหอยแล้วมั้ง
โอ้แม่น้ำนี่น้ำแห้งป่ะถามมาดิปกติน้ำแห้งหรือว่าน้ำเยอะ
ចឹ ងដែលរាល់ឆ្នាំមានទឹកស្រកស្រកខ្លាំងយ៉ាងហ្នឹងទៀតបាទ
មាន
មាន
คืออะไร
น้ำเคยลดยิ่งกว่านี้
គេបិទទ្វារទៅកន្លែង
อ๋อ
ណក់លេង ទឹកអស់
แบบแบบ ถ้าเขาปิดปิดประตูนู้นน่ะ น้ำจังนี้จะไม่มีเลยครับดูเขื่อน
อืมแล้วตรงนู้นตรงนู้นเอ่อก็น่าจะมี
ប៉ុណ្ណេះសាច់ទៅណាចា
ก็น่าจะคนหาปลาหาอะไรเยอะนะ
កន្លះក្រស្ងោមួយឆ្នាំងកែ មក បានមកកូនចាន សាច់ទូច ពេក
นี่นี่เขาเปิดมาเบาๆน้ำมันก็ลงมาเอ๊ะน้ำกับปลามันต้องมีมีคนหาอยู่
អូនងាប់ ដួល
อ๋อ
แล้วกรอบสนองไทยจะมีแต่มองเขาอยู่
ตรงนู้นมีคนมีคนหาปลาเยอะอยู่นะเราเคยไปลงไปเดี๋ยวจะลองลงไปดูว่ามีไหมแต่ที่นู้นปลาเยอะมากครับตรงติง
มีมีมี ស្ទឹងបាត់ដំបងខ្លាំងជាងស្ទឹងអីស្ទឹងពោធិ៍សាត់ខ្លាំងជាងស្ទឹងបាត់ដំបងធំ
นะเราไปดูคนวันแห่ก่อนแล้วเราไปนู้นดีกว่าไป เอาคุณเอาคุณเจริญ
អលមុនទូចតែពូប៉ុន្តែកន្លងគេបូមខ្សាច់
เออ
តាមផ្ទះ
ว่าไง
เขาดูซ้ายเลยขยายขยายไป
โอ้ยเขาไปดูที่ไหนอะ
គេបូមខ្សាច់នេះគេមុនស្ទឹងប៉ានេះ
อืมเมื่อก่อนคลองนี่แค่นี้แหละ
តន់ រៀបអស់ វាកន្លែងនេះហីអត់តន់ទៅ ទៀត
อืม
ดูดซ้ายซ้ายเยอะซ้ายโพธิสัตว์มัน
เอาคุณเจริญ
เจริญออกคุณเจริญ